Connect นะครับ ครั้งแรก Connect แล้วก็ไปเลือกเมื่อสักครู่นะเลือกให้ตรงรุ่น Vantec จากนั้นก็มาที่ โหลดเฟิร์มแวร์ตัวนี้ก่อนนะโหลดเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วก็ มากดแฟลชเลยนะฮะ มันก็กำลังจะเริ่มทำการแฟลช ตัวนี้ผมแฟลช ตัวล่าสุดนะฮะ ไปให้ นะฮะ โอเค ก็เป็นตัวล่าสุด เขียวแล้ว น่าจะขึ้นตรงนี้มานะครับ การแฟลชก็เรียบร้อย ขั้นตอนในการแฟลชตัว Vantec อาร์ เอฟ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กับ Nexus ก็ใกล้เคียงกัน นะเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด โอเคครับ กำลังโหลดข้อมูล ใส่ให้เจ้า อาร์ เอฟ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะ เป็นข้อมูลของ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะฮะ เอ แอล แซด อาร์ ซี ก็ใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับ โหลดจากไฟล์ที่เราตั้งค่าเสร็จไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะ โหลดใส่ตัวนี้ จากนั้นก็จะส่งให้กับลูกค้า นะครับ สักครู่ก็จะเสร็จนะ ก็ เราเลือกไฟล์แล้วก็จะขึ้นตรงกลางหน้าจอเลยว่าให้เราทำการ execute เข้า โอเคนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการ เอ่อทำการเอาไฟล์ค่า config ต่างๆ โหลด dump เข้าเครื่อง ตัวนี้ละ ศูนย์เจ็ด เรียบร้อยนะฮะ ตัวค่าชื่อและค่าในการตั้งต่างๆก็จะมานะสังเกตให้ไปกดที่ status อนุอธิบายต่อเลย
แล้วก็ โหมด Arm นะครับ เราจะเข้าไปดูที่โหมดนะครับ อันนี้เราตั้งเป็น aux สองนะครับ aux สองเราตั้งเป็น Switch Channel เจ็ดนะครับ อันนี้สามารถเราสามารถตั้งได้นะครับ ให้เป็นแพ็คไหนของวิทยุ อันนี้มาตรฐานใช้เป็น Channel เจ็ดนะครับ แล้วก็ aux สามเราจะเป็น Rescue Mode นะครับ เป็น Channel แปด เข้ามาดูที่ Adjustment นะครับ จะตั้งอยู่ aux สี่นะครับ
อ่าโอเค พาเข้าไปดูเรื่องมอเตอร์ ในการ arm มอเตอร์และ test มอเตอร์
อันนี้คือถ้าเราต่อ speed แล้วกล่องเห็นนะครับ เราก็จะมันจะเวลา arm มอเตอร์เสร็จ เรากด test ตรงนี้ได้นะครับ แต่ต้องถอดใบด้วยครับแล้วก็เลื่อนคันเร่งออกมา รอบมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ อาร์ พี เอ็ม ก็จะขึ้น
ขึ้นตรงนี้เลย นะฮะโอเค ตัวนี้ก็เดี๋ยวจัดการส่งให้พรุ่งนี้นะฮะ ดัมค่าทุกอย่างลงเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ทีนี้มีลูกค้าถามมานะฮะ จะแถมเรื่องของการตั้งกล่องนะฮะ ตอนนี้หัวจะอยู่ด้านด้านจอนะฮะ หัวหัวของกล่องอยู่ด้านจอ สังเกตว่าเราหมุนหมุนกล่อง
นี่ครับ
นะฮะ หัวอยู่อยู่ด้านจอ แต่ทีนี้ลูกค้าถามมาว่าเดี๋ยวมันจะลงรูปให้ดู ว่าถ้าเราจะเอาด้านสาย สายอยู่ด้านหน้าแทน เอาง่ายๆ อ่ะ เราก็ต้องไปที่
นี่ครับเราจะเอาสายอยู่ด้านหน้าแล้วมาตั้งตรงนี้นะ
ตรงนี้ โอเค save save ค่อนข้างจะเร็วนะฮะ กล่องนี้ โอเค อ่ะ connect ใหม่ อ่ะ ลองโยกดู โอเค นะ ตามนี้
อืม
อ่ะ ตามนี้ละ กลายเป็นว่าด้านสายไฟจะเป็นด้านหัวแทน
จะ จะติดตั้งทะแยงหรือแบบแนวตั้งแนวนอน
ทะแยงแนวตั้งแนวขวางแนวนอน
อยู่ที่องศาเราตั้งตรง นี้นะ
upside down ตรงด้านนี้หมดเลยนะฮะ
แล้วก็มาดูเช็ค recheck อีกทีว่ากล่องมันกันถูกไหมครับ ถ้ากันถูกถือว่าโอเค
โอเคครับ อันนี้แถมให้ ครับ สวัสดีครับ